ต้นตาลสูง ลูกตาลหวาน ท้องนากว้าง น้ำเห็นตัวปลา ชีวิตสบายๆที่เป็นเอกลักษณ์ของคนที่นี่ วิถีโหนดนาเล ชุมชนท่าหินในคาบสมุทรสทิงพระ จังหวัดสงขลา มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 10,625 ไร่ รวม 9 หมู่บ้าน ในอดีตชุมชนแถบนี้เป็นที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยสภาพพื้นที่ราบลุ่มจึงเหมาะที่จะเป็นแหล่งปลูกข้าวและต้นตาลโตนด ส่วนพื้นที่ในทะเลสาบและป่าพรุก็เป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์
ในอดีตปัญหาเนี่ยก็คือว่าราคาผลผลิตตกต่ำก็คือนาข้าวได้ผลผลิตน้อยแล้วก็ตาลโตนดราคาน้ำตาลโตนดก็ถูกแล้วก็ส่วนผลผลิตจากไอ้ลูกตาลก็มีราคาถูกสำหรับในเรื่องของทรัพยากรสัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลาก็ไม่มีสัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลาเนื่องจากการพัฒนาของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นท่าเรือน้ำลึกการปิดปากระวะที่เป็นคลองเชื่อมระหว่างทะเลสาบสงขลากับทะเลอ่าวไทยทำให้ระบบนิเวศมันเปลี่ยนแล้วก็เกิดจุดเปลี่ยนในการเขาเรียกว่าทรัพยากรสัตว์น้ำเนี่ยมันขาดแคลน
แต่เมื่อสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป ความอุดมสมบูรณ์ของโหนดนาเลก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ในปี พ.ศ. 2541 พูนทรัพย์ ศรีชู ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลท่าหินได้ลุกขึ้นมาเป็นแกนนำรวบรวมแม่บ้านที่ว่างงานมาปรึกษาหารือกัน หลังจากทนสภาพเศรษฐกิจที่แร้นแค้นในหมู่บ้านมานานนับหลายปี
ชาวบ้านที่นี่ก็เลยรวมตัวกันเป็น กลุ่มดอกไม้จันทร์ตำบลท่าหินก่อน ไปรู้จักแล้วก็มีการทำแผนแม่บทชุมชน ทำแผนแม่บทชุมชนก็ได้รู้ปัญหาของท่าหินว่าท่าหินเรามีศักยภาพอยู่3อย่างก็คือโหนดนาเลซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของวิถีชีวิตของที่นี่เราจำเป็นที่จะต้องฟื้นวิถีชีวิต3วิถีชีวิตนี้ให้อยู่คู่กับคนท่าหินให้ได้นั่นก็คือที่มาที่เราเอาปัญหามาแก้ปัญหา
ด้วยสภาพพื้นที่ทะเลสาบสงขลาที่เคยเป็นแหล่งอาหารให้กับคนรอบลุ่มน้ำเสมอมา เกิดปัญหาน้ำตื้นเขินและเสื่อมโทรมลง กุ้งหอยปูปลาก็ลดน้อยลง คนหนุ่มสาวจึงหันหลังให้กับทะเลและท้องนา ทิ้งต้นตาลให้ยืนร้างอยู่กลางทุ่งแล้วมุ่งหน้าไปทำงานในเมืองใหญ่
สำหรับเรื่องของทะเลสาบสงขลาเนี่ยพอมันเกิดปัญหาเรื่องของสัตว์น้ำลดลงเรื่องของทะเลสาบตื้นแล้วเนี่ยก็ส่งเสริมให้มีการทำเรื่องของแนวเขตอนุรักษ์หรือว่าฟาร์มทะเลเราก็มีการหนึ่งมีการเขาเรียกว่าวางกฎกติการ่วมกันก็คือการจำกัดตาอวนห้ามต่ำกว่า5 เซนติเมตร 2ในเรื่องของการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำก็ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำตามที่ชุมชนที่นี่บอกว่าช่วงนี้น้ำเค็มนะก็ต้องปล่อยกุ้งกุลาดำถ้าน้ำจืดก็มีกุ้งก้ามกรามมีพันธุ์ปลาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกว่ารวมตัวกันรณรงค์ในการที่เวลาได้กุ้งไข่มาเนี่ยเขาจะเอาไปใส่ไปเหมือนกับอนุบาลให้มันวางไข่ออกไปให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยเอาแม่ไปขายชาวบ้านเนี่ยเริ่มมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ในเรื่องของสัตว์น้ำมากขึ้นเพื่อที่จะเป็นการสร้างรายได้
สมนึก ดำน้อย ชาวประมงตำบลท่าหิน จึงเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันดูแลและฟื้นฟูทะเลสาบสงขลา
ครับอนุรักษ์กันเป็นแนวเขตกับ ว่าแนวเขตจากลิงกันเราเป็นสถานที่ปกปักสัตว์กับประมาณสัก300 เมตร กับมันเนี่ยเป็นความทะเลนะ ถ้าว่าได้พันกุ้งปลามาจากเจ้าไอจาก กลุ่มประมงกันกับเราจะปล่อยแนวเขตนั้นกับ ถึงปักทุ่งอ้ามกับว่าให้เป็นเขตอนุรักษ์ ได้กัน ดูแลให้กับช่วยเป็น ดูแลแนวเขตกันกับว่า กุ้งในช่วงกี่เดือนเลยก็ เราทำประมงได้ใน เมื่อ มีพันกุ้งพันปลาทางแต่ก็ช่วยเลื่อนทำให้ประมงมีรายได้เพิ่มขึ้นกับทางทะเลสาบมันอุดมสมบูรณ์ถึงทำให้คนมาประมงกันมาครับ
จากท้องนาที่เคยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของคนภาคใต้ตอนล่าง เมื่อนานวันเข้า ความอุดมสมบูรณ์ของท้องนาก็ลดน้อยลง ชาวนาจึงต้องเปลี่ยนจากปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก หันมาใช้ปุ๋ยเคมี ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ในขณะที่ราคาข้าวกลับตกต่ำลง
แต่ก่อนนั้นนะค่ะก็เคยทำข้าวพื้นบ้านค่ะข้าวพื้นเมืองอะนะแต่ก่อนเขาก็ใช้เก็บกับมือค่ะใช้แกะเก็บ แต่ก็พอมา ตอนหลังเขาก็ ทำข้าวแบบข้าวพันธุ์กอคอลูกผสมนะของรัฐบาลที่เขาช่วยมันนะ ถึงก็ทำ ก็รู้สึกว่าบางปีก็ผลผลิตได้น้อยนะ คือข้าวลูกนี่ถ้าว่าเราทำซ้ำถึง2-3 ปีนี่มันจะมีเชื้อราค่ะต้องเปลี่ยนพันธุ์ข้าวอยู่ทุกปี แล้วก็ได้ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควร ก็ตอนนี้ก็กลับมาทำข้าวพื้นบ้านกันต่อค่ะ คือเป็นข้าวที่ว่าทนน้ำมันนะน้ำท่วมแล้วมันก็ไม่เสียหายมันจะคือบ้านเรานี่เขาจะเรียกว่าข้าวลวดน้ำได้ค่ะถ้าข้าวก่อคอของทางรัฐบาลที่เขาผสมพันธุ์ออกมาให้มันจะจมน้ำแล้วมันจะเปื่อยจะเสียหมด ถึงก็ทำข้าวพื้นบ้านกันโตพื้นเมืองกันโต ก็เป็นข้าวลวดน้ำตอนนี้ก็คือเลือกก็มาใช้ปุ๋ยชีวภาพกัน
เหมือนเรื่องการทำนาเนี่ย มันอาจจะเริ่มจากตัวของป้าลมเองก่อนเมื่อก่อนเนี่ย เราทำนาเราใช้ปุ๋ยขี้ค้างคาวปุ๋ย มูลสัตว์ แล้วก็ทำนาดินในนาก็ดีน้ำในนาก็ดีมีปลามีลูกคลักตัวเล็กๆในนาที่จะเวลาฝนตกพร้อมที่จะลงมาเจริญเติบโตในทะเลสาบสงขลาเพราะว่าวิถีนากับวิถีเลเนี่ยมันต้องเชื่อมกันถ้าหากว่าน้ำในนาไม่ดีมีสารเคมีก็ส่งผลให้ทะเลสาบด้วย
วิถีชีวิตการทำนาจึงค่อยๆ ปรับเปลี่ยนหันกลับมาใช้วิถีการทำนาตามภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ เพราะกลัวว่าพันธุ์ข้าวพื้นบ้านจะสูญหายไป ปัจจุบันชาวบ้านจึงช่วยกันอนุรักษ์วิถีการทำนาแบบดั้งเดิมเอาไว้
คือเขาจะทำแล้วเราก็ไปเล่ใช้ปุ๋ยก็ใช้ไม่มากนะตอนแรกเขาจะใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยน้ำใช้ขวดเดียวเขาจะยอดลงไปแล้วมันจะไปได้ทั่วเลย ค่ะเห็นคนอื่นก็ทำแล้วก็เล่กันมานะ เล่เลยก็เวลาเขามาอบรมเรื่องข้าวอะไรแบบเนี้ยนะกันนั้นก็เลยทำหันมาทำกันคือราคานี้มันจะต่างกับข้าวก่อคอนะ คือคนกลางค่ะคนกลางจะกดราคาเรา ถึงข้าวนี้เราจะซีขายเองซีขายข้าวสารซีเป็นข้าวกลอง ถึงนักท่องเที่ยวเลยที่มาที่กลุ่มนี้หุงข้าวกลองให้กินนี่จะชอบ ถึงเนี่ยข้าวสารเนี่ยที่เราหุงให้เขากินก่อนใช่ไหมขั้นตอนแรกคือเขาจะได้มากินที่กลุ่มของเรา พอว่าหลังจากนั้นเราจะซีไปขายนี่พอเห็นตึกปุ๊บนี่ซื้อเลยเอาไปที่ไหนก็หมดทุกทีไม่พอ <laughs> ข้าวซีขายจนข้าวว่าข้าวหมดลมกันแล้ว
ส่วนวิถีการทำตาลโตนดนั้น นับว่าชุมชนคาบสมุทรสทิงพระมีต้นตาลโตนดมากกว่า 3 ล้านต้น ชาวบ้านจึงมีความผูกพันอยู่กับต้นตาลโตนดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ในเรื่องของตาลโตนดเนี่ย เราเริ่มตั้งแต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันปี๊บหนึ่ง300ใช่ไหมตอนที่เราเริ่มรวมกลุ่มแต่พอเราบอกว่าเราน่าจะเอาน้ำตาลมาแปรรูปเพื่อที่จะให้เก็บรักษาไว้ได้นาน ก็ กลุ่มเนี้ยจากกลุ่มดอกไม้จันทร์มาเป็นชมรมท่องเที่ยวภายใต้ชมรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วิถีโหนดนาเนเนี่ยเราก็มีกลุ่มกิจกรรมที่แปรรูปในเรื่องของน้ำตาลโตนด
ลุงสมผล ขวัญแก้ว ผู้ยึดอาชีพการปีนตาลมานาน เป็นตัวชี้วัดได้เป็นอย่างดีว่า วิถีตาลโตนดนั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชุมชนท่าหินและเลี้ยงชีวิตได้เป็นอย่างดี
ที่ปีได้เลย เราตอนนี้ก็มัน63เนี่ย ตอนนั้นนายชิมโน้ตนั้นหลกจบเป็นยาที่คน โอ้นี่ภูมิใจจะ เพราะมันน่ะจีแต่ว่าเรา มันเป็นอิสระ เดี๋ยวไม่ต้องมีปัญหากับนายจ้างอันนี้เราก็แบบว่าเป็นนายจ้างในตัวไม่ช่วงที่ว่าลุงเสียขึ้นเล็กเล็กเล็กตั้งปี15 บาท 16 บาท
ค่ะแล้วก็
เออเดี๋ยวนู้น ถึงมาช่วงนี้ปีมันขันน่ะปีผ่านพ้นปีที่แล้วนี่หันราคามันทีบ ไอ้ที่ก็ไม่เป็นเพื่อไว้นะพึ่งมันน้อย หน่อยถึงราคามันทีบพอลูกค้ามันต้องการมาก
ต้นตาลโตนดสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในทุกๆส่วน
ตาลหนึ่งต้นเนี่ยเอาเฉพาะตาลตัวเมียนะเอาเฉพาะตาลตัวเมียเนี่ยก็คือประโยชน์เนี่ยตั้งแต่คนที่ปีนตาลมีน้ำตาลแล้วก็คนที่ปีนตาลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะน้ำตาลอย่างเดียวก็คือผลเนี่ยสามารถเอามาเฉาะ แล้วก็ขายเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นลูกตาลเฉาะได้ด้วยแล้วก็ในเรื่องของการมาสร้างมูลค่าเพิ่มก็เป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มในชุมชนแล้วก็ กลุ่มที่มีอาชีพทำขนมพื้นบ้านก็คือนั่นก็คือเท่ากับไปสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนได้อีกทางหนึ่งเพราะว่า นอกจากคนขึ้นตาลที่เราเรียกร้องราคาให้มันสูงขึ้นแล้วคนที่ไปเพิ่มมูลค่าเพิ่มเช่นกลุ่มแปรรูปน้ำตาลโตนดแว่นน้ำตาลโตนดผงแล้วก็กลุ่มทำอาหารพื้นบ้าน ก็สามารถไปสร้างมูลค่าเพิ่มในเรื่องของต้นตาลหนึ่งต้นแต่ที่สร้างได้มากที่สุดก็คือส่วนมากก็จะเป็นต้นตาลตัวเมียเพราะฉะนั้นในการที่เราจะปลูกตาลเพิ่มเราก็จะส่งเสริมให้ปลูกตาลตัวเมีย
การนี้เรามีกลุ่มชุมชนขึ้นมานี่ทำให้เราได้มีรายได้เพิ่ม นะเป็นอาชีพที่เสริมโดยแต่ว่าไม่ต้องไปออกไปทำงานนอกบ้าน ถึงเรามีผลผลิตที่เราทำมาจากตาลตะโนด มี สบู่ ทำกับลูกตาลตะโนดมีขนมทำกับลูกตาลตะโนด และการนำผึ้งที่เราพัดนำผึ้งโนด ทำเป็นน้ำผึ้งผง มีการแต่ว่าส่งออกไปนอกแต่เราไม่ได้ส่งเองเขามีออเดอร์มาสั่งนุ่งถ้าเมื่อในกลุ่มเราทำกันอยู่ปันเนียน คือแสดงว่าตอนนี้พวกเราก็ อยู่บาย ไม่เดือดร้อน
โดยมีการจัดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ขึ้นมาในปี พ.ศ. 2545 เมื่อมีการจัดทำแผนชุมชน จึงทำให้ชาวตำบลท่าหินมองเห็นของดีที่มีอยู่ในชุมชน ได้ร่วมกันพลิกฟื้นขึ้นมาและนำมาอวดนักท่องเที่ยวที่มาเยือนด้วยความภาคภูมิใจ
เหมือนจะมีคนที่มาดูงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจักสานในเรื่องของทีม 23 เพื่อนเกลอก็แล้วแต่เขาก็จะเอาแนวทางเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่เราทำที่นี่ ไปทำในบ้านเขาแล้วก็เรื่องของการแปรรูปในเรื่องของการจักสานก็มีมาเรียนจากที่นี่แล้วก็ไปใช้ในบ้านเขาก็มีการนำสิ่งดีๆที่นี่ในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่
มีบทบาทมากเกี่ยวกับ การพัฒนาชุมชนเดี๋ยวผมคิดว่าอะไรประสบการณ์ที่มีจากที่นี้ก็ผมจะพากลับไปสานต่อที่บ้านมีอะไรที่ว่าพอจะ รวมตัวกันได้ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆของที่มีในชุมชนนี่แหละเดี๋ยวเอา มาเพิ่มมูลค่าให้เป็นสินค้า
สิ่งหนึ่งที่สะท้อนออกมาในระบบการจัดการที่ดีนั้น เบื้องหลังการขับเคลื่อนที่เป็นกำลังสำคัญของชุมชนท่าหินนั้น เป็นสตรี
คือเห็นผู้นำที่เป็นผู้หญิงคือน้องลมนะคะ คือความแข็งแข็งตรงนี้คือป้าก็ไม่เคยเจอที่ไหนแต่ว่าพอมาเห็นที่ท่าหินแล้ว คือก็เก่งมากคือผู้หญิงนี่ก็เก่งนะที่ท่าหินนะ
แม้วิถีชีวิตโหนดนาเลจะได้รับการพลิกฟื้นขึ้นมาแล้วก็ตาม หลังจากมีการจัดทำแผนชุมชน และมีการนำแผนชีวิตชุมชนมาทบทวนบูรณาการร่วมกับภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องในปี 2547 แต่กระบวนการฟื้นฟูวิถีชีวิตของคนในตำบลท่าหินยังต้องทำต่อไปอย่างต่อเนื่อง จึงจะเกิดความยั่งยืน เมื่อมีการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนตำบลท่าหินขึ้นมา ชาวบ้านในชุมชนยังเดินหน้าที่จะพัฒนาเรื่องราวเหล่านี้อย่างไม่หยุดยั้ง
คาดหวังว่าถ้าเหมือนพื้นที่ชุมชนอื่นๆมีการรวมตัวกันแล้วก็ไม่ต้องรอคนอื่นเนี่ยใช้แนวคิดในเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนให้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าท้ออย่าถอยก็คือให้เดินหน้าให้เกิดประโยชน์กับชุมชนเกิดกับทรัพยากรธรรมชาติของเราให้มากที่สุดแล้วก็เราก็เดินหน้าต่อในงานพัฒนาไม่ว่าจะมีงบหรือไม่มีงบ
เมื่อผู้คนมีวิถีชีวิตกลมกลืนกับธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติ ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ แล้วรู้จักคืนให้กับธรรมชาติ ปัญหาและภัยพิบัติต่างๆที่เคยเกิดขึ้น ก็คงจะแก้ไขได้ในไม่ช้า อย่างเช่นวิถีชีวิตของคนที่นี่ วิถีโหนดนาเล